ถ้าคั่นออกมาสีของหมูก็ที่สวยงามมากค่ะเพื่อนๆเห็นไหมคะ สีหมู สวยงามมากค่ะ แล้วทีนี้เวลาที่เราสิเอา สวัสดีค่ะเพื่อนๆเช้านี้ยายน้อยก็สิมาขอ แนะนำวิธี ถนอม อาหาร ชิ้นขนาดนี้เนาะค่ะเนาะ แล้วเราก็ใส่ เกลือ กับซอสวิธีหมักเราก็ ใส่ไว้อย่างนี้แหละค่ะถุงละสามนี่เนาะค่ะเนาะ ถุงละทอนี่แหละค่ะเนี่ย เพราะว่าเขาใส่เป็นอย่างคือใส่น้อยเพราะว่าเวลาเขาเอาออกจากช่องฟิตนะคะ ชิ้นขนาดนี้เนาะค่ะเนาะ แล้วเขาก็ใส่ เกลือ กับซอสวิธีหมักหมูที่ทำน้ำซุป แบบที่ว่าเขาอยู่เมืองนอก สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เช้านี้ยายน้อยก็สิมาขอ แนะนำวิธี ถนอม อาหารการถนอมอาหารเก็บไว้กินนานๆค่ะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ วิธีถนอมอาหารของยายน้อยค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเข้ามา ถุงละ2 ชิ้น หมูอันนี้มี เขาสิหั่นเป็นละเพราะว่าเขาใส่เป็นอย่างคือใส่น้อยเพราะว่าเวลาเขาเอาออกจากช่องฟิตนะคะหั่นเอาไว้กินนานๆเนาะค่ะ มื้อนี้ก็สิมาถนอม หมูค่ะ หมูที่เขาเสียทำน้ำซุปนะคะเนาะค่ะเนาะ นี่แหละถ้าคั่นออกมาสีของหมูก็ที่สวยงามมากค่ะเพื่อนๆเห็นไหมคะ สีหมู สวยงามมากค่ะ แล้วทีนี้เวลาที่เขาสิเอา ยายน้อยใส่เกลือกับซอสซีอิ๊วขาวแล้วนะคะเนาะ ใส่เรียบร้อยแล้วก็เขาก็เอามาคั่นนี่แหละค่ะ คั่นแบบนี้นะคะเนาะ นะคะเนาะบรรจุใส่ถุงแบบนี้แหละ อันเอาไว้กินนานๆเนาะค่ะ มื้อนี้ก็สิมาถนอม หมูค่ะ หมูที่เขาเสียทำน้ำซุปนะคะเนาะค่ะเนาะ นี่เอาไว้กินเป็นปีไว้ให้ของยายน้อยค่ะ นี่แหละค่ะ เอาไว้กินเป็นปีไว้ให้ของยายน้อยค่ะ นี่แหละค่ะ แล้วใส่ถุงเรียบร้อยแล้ว เขาก็เอาไป ใส่ช่องฟรีซไว้นะคะเด้อ นี่ค่ะ ใส่ช่องฟรีซไว้ค่ะถ้าคั่นออกมาสีของหมูก็ที่สวยงามมากค่ะเพื่อนๆเห็นไหมคะ สีหมู สวยงามมากค่ะ แล้วทีนี้เวลาที่เขาสิเอา แล้วใส่ถุงเรียบร้อยแล้ว เขาก็เอาไป ใส่ช่องฟรีซไว้นะคะเด้อ นี่ค่ะ ใส่ช่องฟรีซไว้ค่ะ การถนอมอาหารเก็บไว้กินนานๆค่ะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ ล้างมาหั่นล้างทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะนี่ แล้วเราก็ใส่เกลือนิดนึงนะคะเนาะ ใส่เกลือนิดนึงแล้วก็ใส่ซีอิ๊วขาวนิดนึงค่ะ นะคะเนาะบรรจุใส่ถุงแบบนี้แหละ ถุงละ2 ชิ้น หมูอันนี้นี่ เขาสิหั่นเป็นละ วิธีถนอมอาหารของยายน้อยค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเข้ามา มักเนี่ยค่ะขั้น อันนี้ยายน้อยก็ขั้นได้จักหน่อยแล้วล่ะค่ะ เนี่ยค่ะ เวลาเขาออกจากช่องฟิต เอาออกมาละลายไว้เตรียมการละลายสิทำอาหารนะคะเพิ่นก็สิละลายไว้ค่ะ ยายน้อย จะใส่ถุงละ2 ชิ้นค่ะเพราะว่าเวลาที่เขาเอาใส่ช่องฟรีซแล้วเป็นน้ำแข็งเขาเอาออกมาละลาย มันจะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เช้านี้ยายน้อยก็สิมาขอ แนะนำวิธี ถนอม อาหารเอาไว้กินเป็นปีไว้ให้ของยายน้อยค่ะ นี่แหละค่ะ คันเขาใส่หลายมันกะนั่นกะบ่ละลายยากจักหน่อยนะคะเนาะ นี่แหละค่ะ ยายน้อยก็สิจับใส่ถุงไว้อย่างนี้นะคะ จับใส่ถุงไว้อาจทำราดนาก็ได้เนาะค่ะ หรือว่าเขา สิเอาทำเป็นน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวก็ได้ค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะล้างหั่นล้างทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะนี่ แล้วเขาก็ใส่เกลือนิดนึงนะคะเนาะ ใส่เกลือนิดนึงแล้วก็ใส่ซีอิ๊วขาวนิดนึงค่ะ บัดนี้เราก็จะทำการหมักนะคะเนาะ ทำการหมัก ไปค่ะ ไปชม มาชมวิธีหมักหมู ถนอมอาหาร สำหรับคนที่ไปทำงาน บ่ค่อยมีเวลาทำอาหารเนาะค่ะ เขาก็เอาซื้อหมูมาแล้วเขาก็มา เวลาเขาออกจากช่องฟิต เอาออกมาละลายไว้เตรียมการละลายสิทำอาหารนะคะเพิ่นก็สิละลายไว้ค่ะ ถุงละ2 ชิ้น หมูอันนี้นี่ เขาสิหั่นเป็นละ มักเนี่ยค่ะขั้น อันนี้น้อยก็ขั้นได้จักหน่อยแล้วล่ะค่ะ เนี่ยค่ะ โอ้ถนอมแบบไหนเนาะค่ะ เขาก็จัดใส่ถุงค่ะ จัดใส่ถุงถุงน้อยๆอย่างนี้ละค่ะเนี่ย ถุงละ2 ชิ้นเนาะค่ะเนาะ บัดนี้เราก็จะทำการหมักนะคะเนาะ ทำการหมัก ไปค่ะ ไปชม มาชมวิธีหมักหมู ถนอมอาหารคันเขาใส่หลายมันกะนั่นกะบ่ละลายยากจักหน่อยนะคะเนาะ นี่แหละค่ะ ยายน้อยก็สิจับใส่ถุงไว้อย่างนี้นะคะ จับใส่ถุงไว้ คันเขาใส่หลายมันกะนั่นกะบ่ละลายยากจักหน่อยนะคะเนาะ นี่แหละค่ะ ยายน้อยก็สิจับใส่ถุงไว้อย่างนี้นะคะ จับใส่ถุงไว้อันเอาไว้กินนานๆเนาะค่ะ มื้อนี้ก็สิมาถนอม หมูค่ะ หมูที่เขาเสียทำน้ำซุปนะคะนั่นค่ะเนาะ นี่แหละการถนอมอาหารเก็บไว้กินนานๆค่ะเพื่อนๆเนี่ยค่ะ มักเนี่ยค่ะขั้น อันนี้ไอ้น้อยก็ขั้นได้จักหน่อยแล้วล่ะค่ะ เนี่ยค่ะ นะคะเนาะบรรจุใส่ถุงแบบนี้แหละ นะคะ เขาหั่นเป็นชิ้นๆแล้วเขาก็ ชิ้นพอดีพอดีค่ะ นี่ค่ะ ชิ้นขนาดนี้แหละค่ะ รัดยางดีๆแล้วก็เอาใส่ช่องฟรีซไว้นะคะเนาะ นี่แหละค่ะคือวิธี สะดวกจะละลายง่ายค่ะ นี่แหละค่ะ เขาก็บรรจุใส่ถุงแบบนี้แหละค่ะเพื่อนๆบรรจุใส่ถุงแบบนี้แหละค่ะ เพราะว่าเขาใส่เป็นอย่างคือใส่น้อยเพราะว่าเวลาเขาเอาออกจากช่องฟิตนะคะ ยายน้อย จะใส่ถุงละ2 ชิ้นค่ะ เพราะว่าเวลาที่เขาเอาใส่ช่องฟิตแล้วมันเป็นน้ำแข็งเขาเอาออกมาละลาย มันจะ ถุงละ2 ชิ้น หมูอันนี้นี่ เขาสิหั่นเป็นละ วิธีหมักหมูที่ทำน้ำซุป แบบที่ว่าเขาอยู่เมืองนอก ยายน้อย จะใส่ถุงละ2 ชิ้นค่ะเพราะว่าเวลาที่เขาเอาใส่ช่องฟรีซแล้วมันเป็นน้ำแข็งเขาเอาออกมาละลาย มันจะ ยายน้อยใส่เกลือกับซอสซีอิ๊วขาวแล้วนะคะเนาะ ใส่เรียบร้อยแล้วเขาก็เอามาคั่นนี่แหละค่ะ คั่นแบบนี้นะคะเนาะสะดวกจะละลายง่ายค่ะ นี่แหละค่ะ เขาก็บรรจุใส่ถุงแบบนี้แหละค่ะเพื่อนๆบรรจุใส่ถุงแบบนี้แหละค่ะ ยายน้อยใส่เกลือกับซอสซีอิ๊วขาวแล้วนะคะเนาะ ใส่เรียบร้อยแล้วเขาก็เอามาคั่นนี่แหละค่ะ คั่นแบบนี้นะคะเนาะ วิธีถนอมอาหารของยายน้อยค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเข้ามา ชิ้นขนาดนี้เนาะค่ะเนาะ แล้วเขาก็ใส่ เกลือ กับซอสวิธีหมักล้างหั่นล้างทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะนี่ แล้วเขาก็ใส่เกลือนิดนึงนะคะเนาะ ใส่เกลือนิดนึงแล้วก็ใส่ซีอิ๊วขาวนิดนึงค่ะ เขาก็ ใส่ไว้อย่างนี้แหละค่ะถุงละสามนี่เนาะค่ะเนาะ ถุงละทอนี่แหละค่ะเนี่ย แล้วใส่ถุงเรียบร้อยแล้ว เขาก็เอาไป ใส่ช่องฟรีซไว้นะคะเด้อ นี่ค่ะ ใส่ช่องฟรีซไว้ค่ะคันเขาใส่หลายมันกะนั่นกะบ่ละลายยากจักหน่อยนะคะเนาะ นี่แหละค่ะ ยายน้อยก็สิจับใส่ถุงไว้อย่างนี้นะคะ จับใส่ถุงไว้ วิธีหมักหมูที่ทำน้ำซุป แบบที่ว่าเขาอยู่เมืองนอก วิธีถนอมอาหารของยายน้อยกะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเฮามา เฮาคั่นออกมาสีของหมูก็ที่สวยงามมากค่ะเพื่อนๆเห็นบ่ค่ะ สีหมู สวยงามมากค่ะ